สุดยอด <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
เนี่ยชาร์จมัน
พี่ร้องก่อนพี่ร้องก่อน
อยู่กับ รถสามล้อ ตัดหญ้านะครับ เฮ้ย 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 สุดยอด <laughs>
เขาลองทำไหม ทำเลย
ลองก็หล่นข้างนอกเลย
โค้งกว้างๆหน่อย โค้งกว้างๆเร็วกว้าง
เราดูพี่เอครับ
หาเกียร์ดู ที่สามเกียร์
โอ้โห
อ๋อ
ไม่เอาเลย
ช้า
แต่ลองดิ
ไม่กล้าครับ เท่มาก
ขับเส้นหนึ่งได้แล้วเส้นหนึ่ง
ครับ
ไหนพี่เอลองหน่อยลองขับ
เอ้า
ถอยหลังเร็ว
เร็วอ่ะ พี่ขับต่อรอบๆดีกว่า กลัว กลัวจะหล่นด้วย ก็ไง
อ๋อ มันยกได้ด้วย แล้วก็ล็อกไว้เหรอ อ๋อ เออ <laughs> อ่ะ คุยกับ อันนี้ก่อน แพงไหมป๋าคันนึงเนี่ย
อืม
ต้องต้องถามเจ้าของไหม
ตอนนี้ก็ทำเบ็ดเสร็จมาก็
เจ้าของเขายังไม่มา
เขายังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่
เหรอ
ก็ยังไม่ได้จดเอาไว้ไงเขาก็
อ๋อไปจ้างเขาทำเหรอ
ลืม มาทำเองนั่นแหละแต่เขา
โอ้ทำเอง
เออเขาไม่ได้จดเอาไว้
ไปคือไปซื้อเครื่องตัดหญ้านี่มาเลยหนึ่งตัว เนาะ เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าเลยเนี่ยเนี่ยของรถของรถนั่งขับน่ะ
ตัวนี้ ของรถไถน่าจะใช่มั้ง
เออครับ แล้วก็เอาไปต่อ เอาอันนี้มอไซค์มาปุ๊บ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  เออเขาท่าดีอ่ะ
แต่มีแบบแล้วทำไม่ยากนะ
<laughs> ครับคิดได้ยังไงเนี่ย
อ่า
เนี่ย อันนี้เป็นคลัตช์เลยเนี่ย หัวเกียร์เข้ากับคลัตช์คือใช้เกียร์อีก เออเนี่ยมันเป็นเกียร์อะไรกันเนี่ย อืม
ไม่รู้เกียร์ของอะไรเนี่ย
ต้องถามเจ้าของดูใช่ไหมไป
อืม
แกทำเองเลยใช่ไหม
ทำเอง
เออสุดยอด
หล่นอีกแล้ววะ
อันนี้มันสลัดครับลูกมัน
มันสลัดแต่อย่างนี้ผมขอกลับบ้านได้ไหม
อ๋อได้
หรือเขาไม่ให้ใช่ไหม
ได้
อ๋อ พี่ผมปอกกินได้ไหมเนี่ย
ได้ กินไม่ได้มัน
มันไม่ไรอ่ะ
มันอ่อน
มันอ่อน
เออ
จะดีกว่าเมื่อวานนี่มั้งนะพี่ จะดีกว่าลูกเมื่อวานมั้ง โอ้มันเน่าหมดแล้วเนี่ยมันเน่าครับ
อ่อนมันสลัดมันอย่างนี้มันไม่โอเคหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูเจ้าของรถมานะครับว่า เดี๋ยวคอยเดี๋ยวคอยให้แกมานี่ จดสิทธิบัตรยังครับ ยังไม่ได้จด แกคงแกคงไม่ห่วงนะมั้งห่วงไหม ห่วงเหมือนกันแล้วนะอืม
ไม่รู้ต้องถามเขาเอง
ต้องถามเขาเองนะครับ
เออ
พี่ก็เป็นคนตัดเฉย
อืม
เออ
ต้องถามเจ้าของดูว่าห่วงหรือเปล่า แต่ดูแล้วไม่น่าจะซับซ้อน
ๆซ่อนเงิน
เหมือนวัยรุ่นกัมพูชาเลยอะ ผมว่าผมเอาไปยกล้อได้นั้นเนี่ย เนาะพี่ มีเครื่องมาฉุดตุ๊กตาปึ๊บ อันนี้อันนี้ตัวนี้คือลูกเตะช่วยอันนี้ตัด ตัดหญ้านะครับ แล้วข้อนี้ ปึ๊บ อันนี้ก็ลูกเตะอันนี้คือล็อกตายไปเลย คืออันนี้จะเป็นคัด
มีแป้นให้ดูอันเดียวก็เชื่อมโครงสร้างได้ก็ใช้ได้แล้ว
ครับ แต่หัวเกียร์นี่แหละมันเป็นของอะไรเนี่ย ยังงงกับหัวเกียร์อยู่
เกียร์ตัวนี้มันมีเกียร์อย่างนี้มันมีเยอะใช่ไหม มันมีหลายแบบนะ
ครับครับ
เราเดี๋ยวเราไปใช้อย่างนี้ก็ได้
อืม
มันจะเปลี่ยนเป็นแบบอย่างอื่นก็ได้
ครับ
เห็นผมเห็นหลายอย่าง
แล้วก็มีเบรกอ๋อเป็นโซ่สเตอร์มาฉุดกันนี่เลย เหมือนกับว่าอันอันชุดตัวนี้คือเป็นของไอ้นั่น เอ ที วี ป่ะ
โฟกัส
โกคัต เนี่ยชุดล้อนะครับ มีเพลามาเนี่ยแล้วก็มีเบรก อืม สุดยอดมาก <laughs>
เขาเป็นช่างเนาะ
ครับ
คนขอให้ทำเต็มเกลี้ยง ก็ไม่มีเวลาจะทำ
อืม อืม
เออหลายตัว
ทำขายได้นั้นเนี่ย <laughs> ใช้คูโบต้า แซด ที ร้อยนะครับ
เข้านานอีก